เรียนประธานรัฐสภาและสมาชิกทุกท่านครับผมวีรยุทธ สร้อยทองสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่กำหนดให้ยกเลิกการดำเนินคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกับผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่อำนาจศาลทหารในศาลทหารและกำหนดให้โอนบรรดาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบที่อยู่ระหว่างดำเนินคดีของอัยการทหารก่อนวันที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับไปให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ดำเนินการในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบแทนซึ่งเป็นร่างหนึ่งของการประชุมสภาวันนี้ของเพื่อนสมาชิก คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรขออภัยที่เอ่ยนามครับ ท่านประธานครับประเด็นสำคัญคงเป็นเรื่องความเชื่อมั่นต่อศาลทหารในการอำนวยความยุติธรรมซึ่งถูกตั้งคำถามในหลาย ประการดังนี้ครับประการที่1จากวาทกรรมของทหารที่ทำการรัฐประหารท่านหนึ่งที่ว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ทำให้การปกป้องพวกพ้องตนเป็นทั้งวัฒนธรรมและเรื่องจริงที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ในสังคมทหาร เมื่อเกิดวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเช่นนี้เกิดขึ้นในวันที่จะเอาผิดทหารจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ เราจะไว้วางใจให้ทหารมอบความยุติธรรมให้ประชาชนและประเทศได้อย่างไร ประการที่2ครับทหารนั้นยังไม่มีความพร้อมในแง่ของบุคลากรเทียบกับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในด้านการจัดการธุรการ รวมถึงความรู้เชี่ยวชาญของตุลาการทหารในการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับสิทธิพลเมืองดังเช่นการทุจริตการละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลหรือความขัดแย้งทางการเมืองที่มีความซับซ้อนสูงอาจ ส่งผลให้การพิจารณาคดีไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ต้องการความโปร่งใสและยุติธรรม อีกทั้งมีความเคลือบแคลงใจต่อความเป็นอิสระของตุลาการทหารเนื่องจากตุลาการในศาลทหารแต่งตั้งจากผู้มีอำนาจบังคับบัญชาในระดับจังหวัดทหารมณฑลทหารหน่วยงานทหารหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีคำถามครับการที่มีที่มาขององค์กรตุลาการอย่างนี้จะวางใจได้หรือไม่ในการตัดสินคดีทุจริต ประการที่3ครับทุกท่านคงเคยได้ยินคำกล่าวทางกฎหมายที่ว่ากระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรม การดำเนินการพิจารณาล่าช้าในศาลทหารนั้นมีผลกระทบต่อการอำนวยความยุติธรรมที่ต้องรอการพิจารณาในหลายประการเช่นเกิดการสูญเสียสิทธิ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องเกิดผลกระทบทางจิตใจความเครียดจากการรอคอยคำตัดสิน นอกจากนี้ครับการนัดการสืบพยานที่มีต่อเนื่องหรือการไม่เคารพอำนาจศาลของทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่มาตามหมายเรียก ประการสุดท้ายครับ ปัญหาในการกำหนดโทษและการขาดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนในการกำหนดโทษของศาลทหารซึ่งอาจเป็นเพียงโทษจำขัง งดบำเหน็จซึ่งก็คือแค่การไม่เลื่อนขั้นไม่เลื่อนเงินเดือนทำให้เกิดวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดอย่างสมบูรณ์ในสังคมทหาร จะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดอย่างสมบูรณ์นี้อาจทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการกระทำผิดซ้ำๆและหากมีการช่วยเหลือหรือปกป้องผู้กระทำผิดภายในกองทัพอย่างต่อเนื่องจะทำให้ความน่าเชื่อถือของกองทัพในสายตาประชาชนยิ่งถดถอยไปเรื่อยๆครับ ท่านประธานครับการแก้ไขปัญหานี้จำเป็นต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนโปร่งใสและมีความเป็นอิสระโดยเห็นสมควรให้บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีทุจริตและประพฤติมิชอบถูกดำเนินคดีโดยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนื่องจากศาลพลเรือนมีระบบไต่สวนและการตรวจสอบพยานหลักฐานที่เปิดเผยต่อสาธารณะมากกว่า และปราศจากการแทรกแซงซึ่งช่วยลดโอกาสการปกปิดข้อเท็จจริงหรือความลำเอียงเพื่อทำรงความเป็นอิสระและความโปร่งใสในกระบวนการยุติธรรมได้ ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญปปช.ฉบับนี้ขอบคุณครับ
ครับต่อไป